เฮ้ สวัสดีเจ้าเปื้อนๆ ปี๋ใหม่จะมาเถิงแล้ว เปื้อนๆ มีแผนก๋านจะเยียะหยังเจ้า วันนี้ทอมมี่ก็จะปาเปื้อนๆ นั่งรถไฟไปซื้อของตี้กาดตี้ในเมืองโคเปนเฮเกนนี่แน่ กาดก็จะอยู่ตี้สถานีรถไฟหนอพรนี่เจ้า กาดนี่ก็จะมีจื้อว่า Torvehallen อู้ผิดจาใดก็ขอสุมาตวยเจ้า เพราะว่าทอมมี่บ่ได้เป๋นเจ้าของภาษา ผ่อแล้วกาเปื้อนๆ คนนักขนาด ยังกับมดง่าม ร้านของหวานก็มีนักขนาดนะเปื้อนๆ ผ่อแล้วกาน้ำโอเลี้ยง น้ำเก๊กฮวยผู้ใหญ่ ใค่อยากขนาดเจ้า คนตี้นี่ก็มาปะเปื้อนๆ ก่อนสังสรรค์กับครอบครัวแหน่ แล้วมาซื้อของตวย แล้วเปื้อนๆ ละเจ้าจะเยียะเมนูอะหยังวันนี้ ผ่อแล้วกาเปื้อนๆ หอยนางรมกับน้ำมีฟองนี่เปิงขนาด มาแอ่วโคเปนเฮเกน ถ้าบ่ได้มากาดนี่ถือว่าพลาดมากเลยนะเปื้อนๆ เป๋นสวรรค์ของคนฮักอาหารและดอกไม้ตวยนะเปื้อนๆ มาหื้อได้เน่อ กาดนี่ของก็จะมีราคาค่อนข้างสูงต๋ามค่าครองชีพของคนเดนมาร์กนะเจ้า เตรียมงบไว้หน่อยนะเจ้า ช่วงเที่ยงนี่นะคนจะเยอะขนาด ถ้าจะมาถ่ายรูปงามๆ แนะนำหื้อมาช่วงบ่ายๆ นะเจ้า 10 โมงเถิง 11 โมง แสงก่ำลังงามเจ้าเปื้อนๆ ผ่อนี่กาเปื้อนๆ อาหารเดนมาร์ก แซนด์วิชหน้าเปื่อย เขาเรียกว่า smørrebrød ตั๋วดัง ชิ้นละหลักร้อย แต่คุณภาพหลักล้านเลยนะเปื้อนๆ มาจิมได้เน่อ ขอขอบคุณเปื้อนๆ ตี้กดหัวใจ๋และคอมเมนต์มาบอกทอมมี่ตวยเน่อว่าเยียะอะหยังกั๋นอยู่ จาใดก็ขอหื้อเปื้อนๆ มีความสุขในวันปี๋ใหม่นะเจ้า สวัสดีเจ้า